วันนี้นะครับมาอยู่กับ Most Best Car อีกเช่นเคยนะครับอ่ะวันนี้นะฮะใครที่ชอบสไตล์ที่ รถแต่งมานะฮะเป็นสไตล์ TRD นะครับแล้วก็เป็นตัวหลังคาสีดำนะครับผมคันนี้นะฮะเจ้าของเก่าแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะเป็น ตัว New Fortuner คันนี้เลยนะฮะคันนี้จะเป็นตัวสเปค 2.4 นะครับขับ 2 2WD นะฮะเป็นปี 2019 กันเลยทีเดียวนะฮะไมล์แค่หลักหมื่นเท่านั้นนะฮะปี 2019 ไมล์หลักหมื่นนะฮะแต่งมาหล่อๆนะฮะ คันนี้นะฮะราคาหน้าร้านนะฮะจะเปิดมาขายอยู่ที่ 1,019,000 บาทนะครับแต่ว่าโมดมอบให้ในราคาพิเศษเลยนะฮะเป็นราคาโปรโมชั่นสำหรับลูกค้า Most Best Car ทุกคนเลยนะครับโมจะขายให้ราคาเป็นแค่ 999,000 บาทนะฮะบอกได้เลยว่ารถคันนี้นะฮะเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้นี้เลยนะฮะเข้ามาวันนี้สดๆร้อนๆนะฮะโมดรีบหยิบมาให้ลูกค้าทุกท่านรับดูรับชมก่อนใครแน่นอนนะฮะกระจังหน้าคันนี้นะฮะเจ้าของเก่าจะใส่มาให้นะฮะแต่งมาให้เป็นสีดำด้านแบบนี้นะฮะแล้วก็มีโลโก้คำว่า TRD Sportivo นะฮะแต่ไม่ใช่ตัว TRD นะครับคันนี้เป็นตัว 2.4 นะครับแล้วก็กรอบไฟหน้านะฮะครอบมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะเป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์แล้วก็ไฟ high beam ปรับระดับสูงต่ำอัตโนมัตินะฮะมาพร้อมเป็นตัวไฟ daylight นะครับด้านล่างนะฮะเป็นตัวไฟตัดหมอกออกศูนย์ออกโรงงานคู่หน้านะครับแล้วก็เสริมเป็นตัวสเกิร์ตมาให้ด้วยนะครับคันนี้ได้ตัวสเกิร์ตหน้าหลังเลยนะครับแล้วก็หล่อๆแบบนี้หลังคาสีดำนะถือว่าตอบโจทย์แล้วก็คุ้มค่านะครับผมเพราะว่าคันนี้นะฮะแต่งของแต่งจัดเต็มมากๆนะครับ ตัวล้อแม็กนะฮะล้อแม็กคันนี้นะฮะเจ้าของเก่าจะใส่มาให้เป็นตัวล้อแม็กอลอยขอบ 20 เป็นล้อใบพัด RTG นะครับรัดมาพร้อมกับเป็นตัวยาง Nitto 420 เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็เป็นดุมสีฟ้านะฮะดูสวยกันเลยทีเดียวนะฮะใครชอบสไตล์แบบแต่งๆเนี่ยคันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับตัวกันศาสตร์นะออกศูนย์ออกโรงงานทั้งหมด 4 บานเลยนะฮะกระจกข้างเจ้าของเก่า wrap มาเป็นตัวสีเดียวกับหลังคารถนะฮะเป็นตัวสีดำแบบนี้ดำด้านแบบนี้ไฟเลี้ยวปลายกระจกนะมาพร้อมเป็นตัวไฟเลี้ยวในตัวนั่นเองนะครับตัวที่จะปิดเปิดแบบโครเมียมนะฮะระบบ smart keyless นะฮะเวลามีกุญแจอยู่ใกล้สามารถจับเปิดได้เลยนะครับผมแล้วก็ตัวเบาะไฟฟ้านะแบบคู่หน้าออกศูนย์ออกโรงงานนะฮะเบาะไฟฟ้าปรับ 8 ทิศทาง 8 ระดับกันเลยทีเดียวนะฮะ หลังคาสีดำนะฮะท่านใดมองหาอยู่นะสีขาวหลังคาสีดำนะฮะไม่ควรพลาดจริงๆนะครับสำหรับคันนี้นะฮะรถขับใช้งานน้อยมากๆด้วยนะฮะแน่นอนว่าไปไวแน่นอนนะฮะอันนี้โมดหยิบมาให้ดูวันแรกที่รถเข้ามาเลยนะครับท่านใดสนใจอย่ารอช้านะฮะแนะนำว่าอย่ารอช้ากันเลยนะครับ เบาะภายในนะฮะเป็นสัญลักษณ์ของเจ้าตัว 2.4 นะฮะเป็นสีน้ำตาลเข้มแบบนี้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มนะครับแล้วก็เบาะไฟฟ้า นะครับตัวกุญแจสำรองมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะกุญแจได้มาถึง 2 ดอกด้วยกันนะฮะแบบนี้นะฮะอันนี้ป้ายทะเบียนรถยังไม่ได้เขียนเลยนะฮะอันนี้เข้ามาสดๆร้อนๆจริงๆนะฮะแล้วก็เจ้าของเก่าจะหุ้มเป็นตัวลาย Kevlar มาให้แบบนี้นะอันหนึ่งแล้วก็ใส่เคสยางซิลิโคนมาให้อันหนึ่งนะฮะกระจกไฟฟ้าออโต้ทั้งหมด 4 บานนะครับอ่ะพวงมาลัยนะฮะเป็นแบบ multifunction แบบนี้เพิ่มเสียงลดเสียงได้ในตัวพวงมาลัยรับสายวางสายนะครับแล้วก็มีตัว paddle shift มาให้เรียบร้อยนะฮะสามารถสับเกียร์เล่นเกียร์เล่น speed นะครับผมแล้วก็ตัวเรือนไมล์คันนี้ขับใช้งาน 57,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะ คันนี้นะบอกได้เลยว่าไปไวแน่นอนนะครับท่านใดสนใจหรือมองหาอยู่นะฮะเป็นรถเที่ยวสิ้นปีนี้นะฮะเป็นรถยนต์ครอบครัวไม่เกิน 7 ที่นั่ง PPV ยอดนิยมนะฮะเจ้าตลาดอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับคันนี้ซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะเพราะว่าออปชั่นคุ้มค่าและตอบโจทย์มากๆนะฮะ ตัวเบาะภายในก็จะประมาณนี้เลยนะฮะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มนะครับแล้วก็ด้านบนที่ม่านบังแดดนะพลาสติกยังไม่ได้แกะออกเลยนะฮะคันนี้เป็นรถปี 2019 นะฮะ ได้เห็นถึงความใหม่เลยทีเดียวนะแล้วก็นี่ฮะเรื่องตัวหัวน็อตครับ หัวน็อตนะฮะไม่มีรอยถลอกนะไม่มีรอยประแจรอยขันใดๆทั้งสิ้นไม่เคยเก็บงานมาเลยนะครับคันนี้เดิมทั้งคันเลยนะครับ แล้วก็เบาะด้านหลังหนังตึงๆเลยนะฮะอันนี้สภาพ 100% หน้างาน 100% เลยนะรถยังไม่ได้สปายังไม่ได้ปัดสภาพให้นะครับ ตัวแผงประตูนะฮะด้านขวาตัวนี้นะฮะทุกบานเลยก็จะบุนุ่มมาให้นะฮะเป็นหนังสีน้ำตาลเข้มแบบนี้นะฮะแบบ soft touch นะครับแล้วก็เดินด้ายสีขาวแบบนี้มาให้นะ แล้วก็ตัวโลโก้ Fortuner ตรงนี้ชัดเจนนะครับผม ด้านหลังรู power outlet ด้านบนมีมาให้ 1 รูนะครับเป็นหัวอะแดปเตอร์แล้วก็ด้านล่างเป็นหัวชาร์จปลั๊กอเนกประสงค์มาให้เรียบร้อยแล้วนะเพดานคันนี้เกลี้ยงๆเก่าๆเลยนะครับแล้วก็ตัวแอร์ราวทั้งหมด 3 ตอนระบบแอร์ทั้งคันแบบดิจิตอลนะครับ ถือว่าคันนี้ตอบโจทย์และก็คุ้มค่านะครับนี่นะฮะดิสเบรกทั้งหมด 4 ล้อนะฮะดิสเบรกได้มาทั้งหมด 4 ล้อเลยนะครับ ด้านหลังก็คาดเป็นสีดำด้านมาให้แบบนี้สลักโลโก้คำว่า Fortuner แบบโครเมียมนะฮะดูสวยหรูหรานะมีสไตล์นะฮะด้านบนสปอยเลอร์ออกศูนย์ออกโรงงานครับมาพร้อมกับเป็นตัวเสากาดคีบฉลามนะฮะไฟท้ายนะไฟท้ายนะฮะดูสวยๆแบบนี้เลยเรียงเป็นเส้นนะเป็น LED แบบ Light Guiding นะครับผมแล้วก็ตัวสติกเกอร์นะติดมานะฮะเจ้าของเก่าติดมาให้เป็นตัว TRD Sportivo ตัว Sisma 4นะฮะเป็นตัวสติกเกอร์หลอกนะแล้วก็ตัวสติกเกอร์ 2.8 แบบนี้นะฮะ ดูเป็นกล้องด้านหลังนะออกศูนย์ออกโรงงานเรื่องความปลอดภัยนี่คือถือว่าหายห่วงกันเลยทีเดียวนะครับ ด้านหลังนะฮะถาดรองท้ายมีมาให้นะฮะเก็บของสัมภาระแล้วก็เบาะแถวที่ 3 สามารถพับเก็บขึ้นไปแบบนี้นะบรรจุของสัมภาระได้เยอะพอสมควรกันเลยทีเดียวนะครับหรือพับลงมานะท่านบรรจุผู้โดยสารเป็นจำนวนมากได้เลยนะครับผมถือว่าเป็นรถยนต์ครอบครัวยนต์รถยนต์อเนกประสงค์นะฮะรุ่นยอดฮิตเลยก็ว่าได้นะครับผมสำหรับคันนี้ไม่ควรพลาดจริงๆนะแล้วก็ไมล์น้อยแล้วก็ปี 2019 ด้วยนะครับ ตัวหัวน็อตนะฮะไม่ขยับไม่มีรอยแกะรอยไขนะฮะหัวน็อตไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยประแจนะครับอาร์คเดิมยิงออกมาจากทางโรงงานเลยนะฮะล้อหล่อๆแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวดูห้องโดยสารด้านหลังนะครับ ห้องโดยสารด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยนะฮะหนังเบาะตึงๆเลยนะครับผมนี่นะฮะสำหรับด้านหน้าก็เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะที่ผมบอกไปนะฮะดูตัวสันเบาะตัวนี้นะฮะสันเบาะยังไม่มีรอยการลงน้ำหนักเลยนะครับผม ภายในก็จะประมาณนี้เลยนะครับคอนโซลด้านหน้าเป็นสีดำแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านบนนะฮะบนคอนโซลตัวนี้เนี่ยจะเป็นหนังสีดำแล้วก็เดินด้ายสีขาวนะทำหุ้มหนังมาให้แบบ soft touch นะฮะนุ่มต่อการสัมผัสนะฮะตัวนี้แล้วก็มีโลโก้คำว่า Fortuner ตัวนี้นะฮะชัดเจนแล้วก็มีรูลมแอร์ออกมาตัวนี้นะฮะสามารถเก็บรักษาอุณหภูมินะแช่เครื่องดื่มได้เบื้องต้นด้วยนะครับผม นี่นะฮะแล้วก็ตัวเกียร์นะฮะเกียร์เป็นระบบเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดได้โหมดมีมาให้ 2 โหมดนะ Eco และโหมด Power นะครับตัวระบบการลื่นไถลช่วยในการออกตัวมีมาให้เรียบร้อยนะครับท่านใดสนใจนะฮะเป็น Fortuner นะฮะหล่อๆแบบคันนี้เลยนะครับแนะนำว่าอย่ารอช้าหรือรีบโอนจองล็อกคันมาก่อนกับโมดมาได้เลยโดยตรงนะฮะท่านใดได้ไปในราคาพิเศษเลยนะครับท่านใดมองหารถที่เที่ยวครอบครัวอยู่สิ้นปีนี้นะฮะไม่ควรพลาดจริงๆสำหรับ Fortuner คันนี้นะฮะไมล์ขับใช้งานไปเพียง 57,000 กิโลเมตรนะฮะปี 2019 นะครับยังไงนะฮะวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับแล้วก็จะขออนุญาตทิ้งช่องทางการติดต่อนะฮะเป็นเบอร์โทรกับ ID Line เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะครับเบอร์ 098490 นะครับ2739 นะฮะเบอร์โทรศัพท์อื่นๆช่องทางการติดต่ออื่นๆเพิ่มเติมโมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างนี้ทั้งหมดนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ